เมื่อก่อนตอนไปถ่ายละครด้วยกันผมก็นอนห้องเดียวกับแกนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าเลยนะครับ อายุแกก็แค่63เองนะฮะน้าค่อมเนี่ยก็เกิด5
ค่ะ
มกรานะฮะ 2501แกเป็นคนจังหวัดอยุธยาครับ แล้วก็สมรสกับทางน้าเอ๋ประภาศรีปรีดากุลนะฮะมีลูก3คนครับมีน้องไอซ์นะฮะน้องไอซ์ณภัชรินทร์มีคุณกฤษมีคุณวิธาน เมื่อก่อนนี้อยู่ในวงการตลกคนเขาเรียกว่าเหยิน
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะฮะ คือเล่นอาชีพตลกมาเนี่ย20 กว่าปีแล้วนะครับทำงานละครภาพยนตร์เนี่ยนะฮะไม่ต่ำกว่า 60-70 เรื่องนะคุณผู้ชมครับ ที่สร้างชื่อเสียงก็เนี่ยแหละฮะ7ประจันบาน นะครับตอนนั้นที่แกเล่นก็ดังมากเรื่องนี้นะฮะจนกระทั่งโอ้โหดำรายได้เป็นตอนนั้นเนี่ยเกือบ60 ล้าน แล้วก็มีวลีเด็ดที่แกมักจะพูดก็คือไอ้นั่นแหละฮะ
อืม
ที่ บางคนเนี่ยนะฮะไปเจอน้าค่อมไม่ขออะไรเลย แค่บอกต้องการให้น้าค่อมเนี่ย ด่าคำนี้เท่านั้นแหละ
ใช่ค่ะ
พูดคำนี้เท่านั้นแหละ เหมือนกับเป็นการเจิม
อืม
เชื่อไหมว่าผมเนี่ยไปรู้จักผู้บริหารแบบระดับสูงบางคนเลยนะ ที่ทำแบบเป็นบริษัทที่ผมรู้จักนะฮะ คือ ชอบและรักศรัทธาน้าค่อมมากถึงขั้นที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเป็นวันเกิดของเจ้าของบริษัทเนี่ยนะฮะ พนักงานลงเงินกันจ้างน้าค่อมเพื่อให้ไปด่าเจ้านายตัวเอง แล้วเจ้านายตัวเองชอบมากเป็นบอกเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในปีนั้นเลยให้น้าค่อมไปด่าคำนั้นว่าไอ้นั่นแหละเป็นการเจิมเขา
อืม ค่ะ
เนี่ยแหละฮะ และแน่นอนนะครับว่า ผมบอกตรงพอพูดแล้วก็ ลำบากใจจริงๆนะฮะ น้าค่อมเนี่ยให้สัมภาษณ์เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของน้าค่อมก็คือในรายการโหนกระแส
สบายดีครับ
เดี๋ยวลองไปฟัง บทสัมภาษณ์ตอนที่ถามน้าค่อมนะฮะว่าอาการน้าค่อมเป็นยังไงนะครับเอาลองฟังดูนะครับ
สวัสดีครับ
น้าค่อมผมเหี่ยวนะ
เหยี่ยวของผม
<laughs> น้าค่อมโอเคไหมตอนนี้สบายดีไหมฮะ
โอเคสวัสดีครับ
อาการนะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ไม่มีอะไรเลยปกติมาก
ครับผมแล้วมีไข้หรือมีปวดเมื่อยตามตัวไหมฮะ
ไม่มีไข้
แล้วปวดเมื่อยตามตัวบ้างไหมครับ
ไม่มีไข้ไม่มีไอ
อ๋อไอมีนะ
ไอไม่มีมีนิดเดียว
อ๋อไม่มีนะ แล้วปวดเมื่อยตามตัวแล้วฮะ
มีนิดหน่อย
ตาแดงไหม
ไม่แดง
ไม่แดงนะ น้าค่อมตอนนี้น้าค่อมกังวลใจไหมน้าค่อมตอนนี้น้าค่อมป่วยเป็นอะไรบ้างตอนนี้โรคประจำตัวน้าค่อมอ่ะ
ก็เป็นเบาหวาน เป็นความดันเส้นเลือดสมองตีบ
สามอย่าง
จ้ะ
ปรึกษาคุณหมอแล้วใช่ไหมฮะ
จ้ะ
คุณหมอว่าไงบ้างครับ
เพราะคุณหมอสินแพทย์เนี่ยเขาดูแลเรามาตั้งแต่เป็นแล้วไง ใช่ให้กินยาปกติเหมือนเดิม
อ๋อให้กินยาปกติแต่ยังไม่ได้ให้ยาเกี่ยวกับเรื่องราวของโควิดถูกไหมฮะ
ยัง
ไม่ทราบว่าน้าค่อมเนี่ยตั้งแต่ตรวจว่ามีเชื้อบวกจนถึงวันนี้เนี่ยกี่วันแล้วครับ
3 วันแล้ว
น้าค่อมเนี่ยมีโรคประจำตัวเนี่ยมีโอกาสโรคจะรุนแรงได้แต่ไม่ได้แปลว่ารุนแรงทุกคน นะครับ ถ้าเรา ตรวจเจอวันไหนไปจนกระทั่งถึงครบ7วันเนี่ยนะครับแล้วหลัง7วันแล้วเนี่ยเรายังไม่ค่อยมีอาการรุนแรงเนี่ยก็แปลได้ว่าน้าค่อมไม่น่าจะมีปัญหารุนแรง7วัน5 7วันแรกเนี่ยนะครับ
7 วันแล้ว
ครับ
ครับ
นี่แหละครับก็คือคุณหมอนะฮะอาจารย์ทวีบอกว่า7วันนะครับถ้าเกิดไม่มีการรุนแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าน้าค่อมไม่ทราบนับจากวันไหน
ค่ะ
แต่ถ้านับจากวันที่น้าค่อมตรวจเจอเนี่ยนะฮะหรืออาการออกเนี่ยจริงๆต้องนับจากวันนั้นไป7วัน ถ้าเกิดว่าผ่านคือผ่าน
อืม
ถูกไหมฮะแต่ปรากฏว่า7วันนั้นน้าค่อมเกิดอาการขึ้นมา
ค่ะ ซึ่งทางคุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑาก็บอกนะคะพูดถึงโควิด -19 เนี่ยหลายคนจะคิดว่ามันไปที่ปอดอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วโควิดเนี่ยมันลามไปทุกอวัยวะทำให้เกิดการอักเสบขึ้นไปรบกวนการทำงานของอวัยวะต่างๆรวมถึงเลือดที่จะไปเลี้ยงอวัยวะด้วยแล้วต่อมาค่ะก็จะมีส่งผลให้เกิดภาวะไตวายการทำงานของหัวใจผิดปกติ คนที่มีปัญหากล้ามเนื้อหัวใจก็จะเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมนะคะ คือทางคุณหมอธีรวัฒน์บอกค่ะว่าสิ่งสำคัญที่สุดของโควิด -19 ก็คือเราต้องรู้ว่าเราติดเชื้อเมื่อไหร่รู้เร็วรักษาเร็วยิ่งดีให้ยาต้านไวรัสเร็วที่สุด นี่คือสิ่งที่คุณหมอธีรวัฒน์ได้พูดถึงในกรณีของน้าค่อมนะคะ ก็มีปัจจัยส่งเสริมอย่างที่พี่หนุ่มได้บอกทั้งเบาหวานความดันแล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราลองไปฟังคำสุดท้ายวลีเด็ดของน้าค่อมที่ทิ้งเอาไว้เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วคือธรรมดาเนี่ยคนเนี่ยต้องไปหาแกให้แกพูดคำนั้นให้แต่วันนั้นที่แกสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส ที่ผมบอกเป็นครั้งสุดท้ายแกพูดถึงคนทั้งประเทศแบบนี้ครับอ่ะเชิญครับ น้าค่อมอยากจะฝากอะไรให้กับแฟนๆคนไทยไหมว่าตัวเองตอนนี้แฮปปี้สบายดียังโอเคยังแข็งแรงยังสู้กับมันได้อยู่
จ้ะ สบายดีครับไอ้สัตว์
ขอบคุณครับน้าค่อม ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็น
สะใจไหม
คำพูดสุดท้าย
ขอบคุณครับน้าค่อมครับ
ที่น้าค่อมเนี่ยพูดเอาไว้แล้วก็สร้างเสียงหัวเราะนะฮะให้กับ คนไทย ที่เป็นแฟนน้าค่อมแล้วก็รักน้าค่อมนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคำพูดคำนี้ ถ้าเกิดบางท่านอาจจะมองว่าไม่สุภาพไม่สมควรผมต้องกราบขออภัยนะครับ เพราะว่ามันเป็นวลีของน้าค่อมแล้วเราจำเป็นอยากจะให้ได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง และน้าค่อมพูดคำนี้เป็นคำสุดท้ายกับ แฟนคลับคนไทยทั่วประเทศจริงๆ
ค่ะ ทางรายการขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งกับการจากไปของน้าค่อมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้าค่อมทุกคนค่ะ ใน ท้ายเบรกนี้นะคะเราจะปิดท้ายด้วย MV แห่งความอาลัยถึงน้าค่อมค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ใครก็ได้นะครับที่เคยช่วยโควิดลงปอดและสามารถหายได้นะครับอยากให้มาช่วยพ่อค่อมนะครับ อยากให้พ่อกลับมาแข็ง